นิ้งกุลสตรี โพสต์คิดถึงบ้าน เผยภาพล่าสุดที่โรงพยาบาล สวัสดีค่ะ หญิงวันบันเทิงมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องราวของนางเอกดังมาอัปเดตกันค่ะ นั่นก็คือคุณนิ้งกุลสตรีนะคะ หลังที่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมาเกือบเดือน จนแฟนๆคิดถึงกัน ซึ่งตอนนี้นะคะคุณนิ้งค่ะ ก็ยังรักษาอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชอยู่นะคะ และล่าสุดนะคะคุณนิ้งค่ะก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ เป็นภาพกรอบรูปคู่กับสามีตั้งบนโต๊ะที่บ้านค่ะ พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่าคิดถึงบ้านแล้ว และยังได้เผยภาพตัวเองขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้ให้เลือด มีถุงเลือดแขวนอยู่บนเสาอยู่ข้างๆ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าเพลินจนหลับ หลังจากที่คุณนิ้งค่ะได้โพสต์อินสตาแกรมไปค่ะ ก็มีคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับมากมายนะคะแห่มาให้กำลังใจกันค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนิ้งนะคะ สู้ๆ ให้กลับมามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมเร็วๆนะคะ